พี่คนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเคยฉีด S-Tox มา แล้วก็ เขาได้ข่าวมาว่า S-Tox เนี่ยคือโรงงานเดียวกับ Hugel อันนี้หมอก็ไม่ทราบนะคือถ้าโรงงานเดียวกันมันก็ดีไป คือต้องเข้าใจก่อนว่าอันนี้อาจจะไม่เคยมีใครพูดให้ฟังนะ เวลาเราผลิตโบท็อกซ์เนี่ย ไอตัวแบคทีเรียเนี่ยมันคนละสายพันธุ์ของอเมริกาก็จะสายพันธุ์หนึ่งของเกาหลีก็จะใช้แบคทีเรียอีกสายพันธุ์หนึ่งเหมือนพวกพรีไบโอติกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแบคทีเรียมันจะมีหลายสายพันธุ์ หมอก็ไม่แน่ใจว่าคำว่า ผลิตในโรงงานเดียวกันเนี่ย แบคทีเรียมันจะสายพันธุ์เดียวกันหรือเปล่าฐานะหมอที่เป็นเจ้าของคลินิกหมอไม่อยาก ให้มีเคสดื้อโบท็อกซ์ในคลินิกหมอฉะนั้นอะไรที่หมอป้องกันได้หมอจะทำไว้ก่อนเช่นหมอไม่อยากให้คนไข้เปลี่ยนยี่ห้อโบท็อกซ์บ่อยๆต่อให้เป็น เกาหลีด้วยกันหรือมีหลักฐานมาว่ามันออกมาจากโรงงานเดียวกันแต่แปะคนละยี่ห้อหมอก็ไม่เสี่ยงนะคะฉะนั้น ในฐานะหมอจะบอกคนไข้ว่าพยายามฉีดยี่ห้อเดิม ต่อให้เป็นเกาหลีต่อให้เป็นโบแท้คุณมีสิทธิ์ที่จะเสี่ยงดื้อโบได้ถ้าคุณสลับยี่ห้อบ่อยทุก4เดือนเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่งั้นเรา save ตัวเองไว้ก่อนเพราะว่าถ้ามันดื้อโบขึ้นมาวิธีแก้มันไม่มี มันมีแต่การหยุดฉีดแล้วก็รอให้ร่างกายเราปรับใหม่ไม่ให้ดื้อโบนะคะดังนั้นสาเหตุที่หมอให้กล่องไปนอกจากเอาไปเช็คว่ามันเป็นของแท้แล้วเนี่ยคนไข้จะจำได้ด้วยว่าเราฉีดยี่ห้ออะไรมาบางทีคนไข้แบบไปฉีดที่อื่นมาแล้วมาฉีดกับหมอเนี่ยหมอจะซักก่อนว่าจำยี่ห้อเดิมได้ไหมเกาหลีหรืออเมริกาเพราะหมอจะดู ความถี่ในการสลับของคนไข้เพราะณวันที่คนไข้มาฉีดกับหมอแล้วเกิดดวงซวยขึ้นมาว่าฉีดกับหมอไปแล้วอาการดื้อโบมันโผล่มาทันมันมาโผล่ตอนที่ฉีดกับหมอพอดี หมอก็จะได้ยืนยันว่าการดื้อโบเนี่ยมันได้เกิดมาก่อนหน้านี้แล้วมันไม่ได้เกิดที่คลินิกหมอฉะนั้นคนไข้DivaDi คลินิกไม่มีโอกาสดื้อโบแน่นอน โอกาสดื้อโบเป็นศูนย์เพราะเราใช้เกาหลียี่ห้อเดียวแล้วก็อเมริกายี่ห้อเดียวฉะนั้นคนไข้ที่มาฉีดโบท็อกซ์ครั้งแรกกับหมอหมอจะให้เลือกเลยว่าจะฉีดอเมริกาหรือเกาหลี แล้วคนไข้ก็ต้องควรจะฉีดยี่ห้อนั้นต่อไปแต่ถ้าคนไข้ไปฉีดที่อื่นแล้วคนไข้ไปสลับยี่ห้อเองอันนี้จะเหนือการควบคุมของหมอแล้วคือหมอตัวหมอเองหมอพยายามควบคุมปัจจัยในการดื้อโบของคนไข้ที่อยู่ในการดูแลของเราเต็มที่แล้วด้วยการใช้ยี่ห้อเดิมยี่ห้อเดียวนะคะ